ขบวนการอินซีเรนเจอร์ อินซีแดงเชี่ยวชาญงานปูนไม่มีเกียรติความสามารถเกินร้อย อินซีปูนเขียวฝีมือไม่เป็นสองรองใครยิ่งงานก่องานเทยิ่งถนัด อินซีเพชรพลัสแกร่งสุดทุกงานโครงสร้างหล่อสำเร็จหล่อชนะใจ อินซีทองงานฉาบเนียนละเอียดเนียบเวอร์ อินซีซูเปอร์ตัวเล็กสเปคหลนฉาบลื่นละมุนงานปูนซูเปอร์เวิร์ก พิชิตทุกงานปูนต้องอินซีเรนเจอร์
ถ่ายทอดสดศึกปูนอินทรีท้าโลกจากเวทีมวยชั่วคราวทุ่งครุเกษตรแฟร์ สี่สิบเจ็ด นะครับ มาถึงมวยคู่ที่สามนะครับ เป็นการอุ่นเครื่องไต่บัลลังก์โลกระหว่างนักชกชาวไทยนะครับสายรุ้งปัฐวิกรณ์ยิมอดีตแชมป์สหพันธ์มวยโลกนะครับเจอกับมาร์คแอนโทนีซาเลสรองแชมป์ชาวฟิลิปปินส์ครับ
สายรุ้งนี่ก็อดีตเป็นแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี เอฟ นะครับ แล้วก็ตอนนี้ข้ามมาชกน้ำหนัก ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วนะครับ เป้าหมายอยู่ในบัลลังก์โลกรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์นะครับ วันนี้มาเจอกับมาร์คแอนโทนีซาเลสครับ นักมวยดาวรุ่งของฟิลิปปินส์ครับ ที่ ทำผมทำเผ้านี่เหมือนแมนนี่ปาเกียวนะครับ พยายามทำให้เหมือนนะครับ โดยกัดผมสีทองแล้วก็ไว้หนวดนะครับ เป็นมวยที่เรียกว่าเป็นดาวรุ่งของเขาแล้วก็มาเจอกับสายรุ้งของเราที่กำลังจะกลับมาทวงบัลลังก์โลกขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับโปรแกรมชกไฟต์ต่อไปของสมศักดิ์นะครับ ยี่สิบห้า มีนาคมที่เกาะช้างนะครับ
ก็ถือว่าวันนี้สมศักดิ์ครับได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบครับ เกมการชกนั้นแหมต้นๆครับเจอความเร็วของดาราลูลอฟ ก็ทำให้ต่อยลำบากครับต่อยไม่ค่อยโดนแต่ว่าหลังจากที่เขาจับทางได้ สมศักดิ์นั้นโชว์ให้เห็นครับว่าความแข็งแกร่งน้ำหนักหมัด ยังไว้วางใจได้ครับซ้ายทั้งขวาครับหนักทั้งสองหมัดจริงๆแล้วเป็นมวยที่ถนัดซ้ายแต่ว่าหมัดที่เราเห็นวันนี้ครับใช้หมัด overhead หรือว่าหมัด cross ขวา เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงแล้วก็สามารถน็อกได้ซึ่งวันนี้ต้องขอบคุณครับสำหรับบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนผู้ผลิตปูนอินทรีย์ปูนดีของไทยปูนฉาบตัวจริงต้องอินทรีทอง บนเวทียกแรกนั้น ยังเห็นครับระหว่างดาวรุ่งดวงใหม่ กับดาวซึ่งเคยจรัสแสงครับแต่ว่าวันนี้กลับมาอุ่นเครื่องให้เราได้ชมกัน
ดูแล้วยิ่งดูยิ่งเหมือนนะครับ สำหรับมาร์ค แอนโทนี ซาเลส คล้ายๆแมนนี่พาเคียวนะครับ สายรุ้งครับกลับมาในภาคนี้เนื้อตัวดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์เป็นน้ำหนักที่ทำได้สบายๆครับเป็นอดีตแชมป์ สหพันธ์มวยโลกเหมือนกันนะครับ สายรุ้งออสุวรรณสินเดิมนั่นเองครับตอนนี้เป็นปัฐวิกรณ์ยิม
ตอนนี้ก็เป็นคู่ลงนวมให้กับวีรพลนครหลวงโปรโมชั่นด้วยนะครับที่กำลังจะไปญี่ปุ่นนะครับ ก็เรียกว่าความแข็งแกร่งของสายรุ้งนี่เพิ่มมาเยอะครับได้คู่ลงนวมระดับแชมป์โลก ดูฟอร์มครับวันนี้เป็นมวยซ้ายนะครับสายรุ้ง โปรแกรมของก่อเกตกรุ๊ปนะครับไฟต่อไป สิบสอง มีนาคมที่สุพรรณบุรีครับศึกศรีซุปเปอร์เทค สถานโลกนะครับมีเทิดศักดิ์ศรีซุปเปอร์เทคยิมป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู เอเชียแปซิฟิกรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับพร้อมด้วยสดปูนินซียิมและวิษณุพรนอบน้อมครับจัดโดยท่านจองชัยเที่ยงธรรมนะครับหรือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ปลายยกแล้วครับ แม่ซาเลสครับพยายามเดินออกหมัดที่คล้ายๆปาเกียวเหมือนกันครับแต่สายลุงนี่เก๋ากว่าครับหมดยกครับ
มาดูภาพช้าครับ ครอสขวาของ สายรุ้งครับ ถือว่าร่างกายนั้นยังดูดีครับความฟิตนั้นยังใช้ได้ขอบคุณ Ford Ranger Open Cab แคปที่เข้าออกได้เหมือนกระบะสองตอนแต่เสียภาษีขนส่งรายปีเท่ากับกระบะรถ รถกระบะทั่วไปยาแก้ไอโมคลิกยาแก้ไอไอโคลิกจากเกรเตอร์ฟาร์มาบาร์เดอร์หัวเชื้อน้ำมันเครื่องจากอเมริกาบริษัทเอเชียออยล์เป็นผู้แทนจำหน่ายกระเบื้องไดนาสตรีบริษัท ดับเบิลยู พี เอ็ม Film International จำกัด น้ำมันยอดมวยตราปลามังกรน้ำมันพันแท้ขวดสีส้มสำหรับนักกีฬาและสเปรย์บรรเทาอาการปวดโฮอินวันตราปลามังกรและทองมันละอองบรรเทาอาการปวดเมื่อยคลายกล้ามเนื้อคุณจองชัยเที่ยงธรรมครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานจะเป็นประธานในการจัดศึกศรีซุปเปอร์เทคสถานโลกศุกร์ สิบสอง มีนาคมที่เวทีมวยสวนผักไร้ดินอำเภอศรีประจันสุพรรณบุรีเป็นการป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ เอเชียแปซิฟิกของเทิดศักดิ์ศรีซุปเปอร์เทคยิมและก็จะมีสดปูนอินซียิมอุ่นเครื่องด้วยครับช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดเหมือนเดิม
มาชมกันต่อครับบนเวทีสายรุ้งกับมาร์คแอนโทนีซาเลสครับ สายรุ้งแหมชกแบบตอนนี้ใจเย็นครับโอ้โหจิ้มจ้วงซ้ายได้หมัดหนึ่งครับซาเลสยังเฉยครับ ชกรัดกุมครับสายรุ้ง ซาเลสนี่ก็ยืนจังกล้าครับ แหม สายรุ้งแยบขวากระแทกเข้าไปครับ ซาเลสยกแรกนี่ลุยยกนี้มาตั้งรับแล้วครับ สายรุ้งเริ่มเดินเบียดตัดลำตัวแหมเคาะสวย มีอัปเปอร์คัตครับ แหมทิ้งซ้ายอีกหมัดหนึ่ง ซาเลสนี่เจอซ้ายสายรุ้งเข้าไปเริ่มจะรู้สึกลิ้นรถครับ ถอยตั้งรับแน่นสายรุ้งเขาพยายามบวกซ้าย ชกละเอียดครับตอนนี้
สาย สายรุ้งกลับมาภาคนี้ถือว่าสภาพร่างกายดีนะครับ ได้มีการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสม่ำเสมอนะครับนักมวยนะครับชกบ่อยๆนะครับเท่ากับเป็นการเคาะสนิมนะครับ สักประมาณเดือนครึ่งสองเดือนต่อหนึ่งครั้งเนี่ยถือว่าเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมเลยนะครับ
ยังดูจังหวะตั้งรับได้ดีครับสายรุ้ง ถือว่าเป็นนักมวยที่ร่างกายยังไม่กรอบครับเอาครับมาเป็นชุดแล้วครับ ยังมีเป้าหมายยังมีไฟครับ แล้วก็มาอยู่ในการจัดของก่อเกียรติกรุ๊ป ทำให้มีโปรแกรมชกบ่อยครั้งนักมวยนั้นเมื่อชกบ่อยครั้งครับ ทำให้การเรือเวที หรือว่าความคล่องตัวนั้นมีมากขึ้นครับ ถ้าเรือเวทีมากจะทำให้อืดแล้วก็ชกไม่ได้ดังใจ อัปคัตขวาครับ โดนขวาตรงเหมือนกัน ตอนนี้นักมวยฟิลิปปินส์เกือบทั้งหมดแล้วครับ มีความคิดอยากจะเป็นแมนนี่พาเกียวคนที่สอง
ก็แมนนี่พาเกียวก็รับเงินไฟหน้าในหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐแล้วนะครับจะชกชิงแชมป์โลกในรุ่น เฟเธอร์เวทของ ไอ บี เอฟ นะครับไฟหน้าเดือนพฤษภาคมครับมาร์คแอนโทนีซาเลสก็อยากหมดยกก่อนครับ
ดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จังหวะการออกหมัดของสายรุ้งครับ แม่แต่ว่าซาเลสนั้นก็โต้รุนแรงครับ การชกเดินทางมาถึงยกที่สามครับ
ครับขอบคุณเรพรีเยลบรรเทาอาการฟกช้ำห่อเลือดอักเสบบวมคุณไพศาลเวชพงษาบริษัทห้างขายยาตราเสือดาวจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายยาแก้ไอน้ำดำ แอล พี ตราเสือดาว นึกถึงยาแก้ไอนึกถึงตราเสือดาว ยาดองเหล้าแสงสว่างตราค้างคาว และขอบคุณปตทจำกัดมหาชนครับบุญรอดบริวเวอรี่ มาเป็นชุดแล้วครับ เลือกเป้าครับแต่ว่ายังไม่กลัวไม่เจ็บมากครับยังทนได้ยังปิดป้องได้ครับขอบคุณร้านเหล้าจึงโรงเรียนบูรณศึกษาบริษัท เอส แอล เอส จำกัดบริษัทเจริญผลค้าวัสดุก่อสร้างจำกัดบริษัทเบญจลักษณ์พรินติ้งจำกัดและบริษัทตรงเฮงจำกัดครับ
จะเห็นว่าสายรุ้งนั้นมีใช้หัวไหล่ด้วยนะครับ ถือว่าประสบการณ์มวยอาชีพนั้นโชคโชนครับ ตอนนี้ร่างกายกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แหมมีกำลังใจครับ แต่รับถือว่าอยู่ในแผนสร้างของทีมงานก่อเกียรติกรุ๊ปอีกรายหนึ่งเหมือนกันนะครับนี่เป็นการโชว์ให้เห็นแบบชัดๆดูครับขวานั้นคอยขยับแล้วก็ซ้ายตัดลำตัวเปลี่ยนครับมีตบฮุกขวา ซาเลสนั้นก็ ย่อตัวต่ำนะครับป้องกันตัว พยายามจะทำให้เป้านั้นเล็กลงครับ สายรุ้งขยับเบียดครับดูใช้หัวไหล่ซ้ายดันด้วยครับแล้วก็ตบฮุกขวาคอยซ้ายนั้นพยายามจะ เคาะก่อนครับ โดนเคาะคืน ลุกไล่ไปติดเชือก ยังแต่พยายามตัดหาทางเข้าทำตลอดนะครับสายรุ้งแต่ว่ายังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่
สายรุ้งนี่มาภาคใหม่นี่เห็นนะครับว่าการต้อนมวยการอะไรนี่ถือว่าเป็นมืออาชีพขึ้นนะครับดูการใช้ไหล่การใช้ไหล่กันคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็การใช้ไหล่คอยนวดลำตัวเนี่ยก็เลียนแบบสไตล์ของฮูลิโอซีซ่าชาเวสเลยนะครับที่ใช้ไหล่ใช้ศอกในการไม่ให้คู่ต่อสู้หนีออกมาได้นะครับ
ถือว่าเป็นนักมวยที่อายุนั้นยังไม่มากครับ พอที่จะสร้างแล้วก็ให้กลับมาโด่งดังครับดูครับตัดขวาลำตัวแล้วขึ้นบน น้ำหนักหมัดนั้นใช้ได้เลยครับแม้ว่าน้ำหนักจะขึ้นมาร่วมสิบปอนด์ครับจากหนึ่งร้อยแปดมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ดูครับตัดซ้ายแต่ว่าจังหวะโต้ยังเร็วเหมือนกันครับ วันนี้เจอของแข็งของเหนียวเลยครับทำให้นักมวยนั้นมีโอกาสได้หายใจอย่างนี้ครับ ถือว่าได้ผลในการอุ่นเครื่อง
เอาละครับมาถึงช่วงปลายยกครับซาเลสนั้นขอบ้างครับ เป็นฝ่ายเดินบ้างปล่อยให้สายรุ้งนั้นทำมาค่อนยก ซาเลสเดินเบียดครับแม่มีหมัดที่สามต้องระวังครับสายรุ้งนั้นใช้การล็อกแขนไว้ กรรมการแยกออกมา ซาเลสนั้นจั่วลมครับ ดูภาพช้าครับ อัปเปอร์คัตซ้ายของสายรุ้งโอ้โหผมนี่กระจายเลยนะครับ มาถึงยกที่สี่ครับ
ครับขอบคุณสำหรับเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Heavy Duty หนึ่งเดียวที่มี Super Natural Enzyme Filter ฆ่าเชื้อโรคด้วยวิธีธรรมชาติไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพสินค้าคุณภาพจากมหาจักร ขอบคุณบริษัทรัชรจำกัดบริษัทบุรพาเหล็กกล้าจำกัดบริษัทคอตโก้เมทัลเวิร์กจำกัดบริษัทคุณากิจอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์จำกัด บริษัทฮงเสงการทอจำกัดบริษัท เอส วาย เค Auto Parts จำกัดรามาการพิมพ์ห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงงานน้ำบางปลาบางประกอบกราแมวน้ำ บริษัท ซี เอส พี ซี Plastic Industry จำกัดบริษัทไทย Progress Meeting จำกัดตลาดใหม่ประชาอุทิศหกสิบเอ็ดสกการุณโหสกุลสมาชิกสภาเขตดอนเมืองสสมาชิกสภากรุงเทพมหานครดอนเมืองบริษัท เอส พี บี Advertising จำกัด รับทำป้ายขนาดใหญ่ครับ
ชมกันต่อครับการชกของสายรุ้งกับมาร์คแอนโทนีซาเลสครับตอนนี้สายรุ้งเป็นฝ่ายเดินเข้าทำครับโชว์ speed มาเลยครับแม่ซาเลสโดนเป็นชุดครับขยับออกมา คู่นี้นี่ชกกันใกล้ๆครับกลางเวทีแม่อัปเปอร์คัตสวยครับสายรุ้ง กลับมาภาคนี้นี่มีเพิ่มมาหลายลูกครับอัปเปอร์คัตนี่ครับโอ้โหหน้าสะบัดครับยิ่งผมยาวๆเลยครับแอนโทนีซาเลสนี่ผมสะบัดให้เห็นจะๆครับเจออัปเปอร์คัตสองหมัด เรียกว่าพัฒนาขึ้นมาครับสายรุ้งทั้งหมัดตัดลำตัวและหมัดอัปเปอร์คัตครับ
เป็นมวยซ้ายที่ออกหมัดขวาได้สวยนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะหมัดขวาตัดลำตัวแล้วก็ขึ้นบน บางครั้งนี่จะเห็นว่าขวาหมัดเดียวครับแต่ว่าสายรุ้งนั้นออกถึง สองสาม ครั้ง นี่ก็เป็นเพราะว่าประสบการณ์นะครับมากขึ้นนะครับมีการพัฒนาฝีมือมากขึ้นครับร่างกายก็ดีขึ้นครับ เรียกว่าดีทุกอย่างแล้วครับ
ตอนนี้ก็รอเวลาครับที่จะขึ้นเขย่าบัลลังก์แชมป์สถาบันใดสถาบันหนึ่งในรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ครับ ที่ทางก่อเกตกรุ๊ปจะต้อง ปลุกปั้นต่อไปครับสายรุ้งตอนนี้เป็นแชมป์โลกในอายุแค่สิบแปดนะครับเพราะนั้นตอนนี้ก็แค่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกโอ้โหนี่ครับหมัดนี้ครับกระเด็นเลยครับทางด้านมาร์คแอนโทนีซาเลสครับ
แต่ว่ายังทนได้ครับ ถือว่านักมวยฟิลิปปินส์นั้นต้องยอมรับในเรื่องของความทนทานครับ ซาเลส แต่ว่าเชิงมวยประสบการณ์เป็นรองครับ อายุแม้ว่าจะไล่เลี่ยกัน พยายามจะเปิดการ์ดครับแต่ว่ายังป้องกันตัวได้ดีครับซาเลส ดูครับสายรุ้งนั้น เดินเปิดการ์ด เบาๆเบาๆแล้วสลับหนักเป็นช่วงๆครับ ดูว่าคู่ต่อสู้ปิดไม่ปิด ถ้าปิดนั้นต่อยเบาครับเป็นการลดกำลังแต่ถ้าเปิดเมื่อไหร่โป้งหนักๆใกล้หมดยกแล้วครับ ยังมีจังหวะโต้จังหวะสอทิ กลับท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้ชมคู่มวย ผ่านไปสองคู่ครับถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับยกนี้ เป็น ภาพช้าของยกที่ผ่านมาครับสำหรับสายรุ้ง ปัฐวิกรณ์ยิม มาถึงยกที่ห้าแล้วครับขอบคุณบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนผู้ผลิตปูนอินทรีย์ปูนดีของไทยปูนฉาบตัวจริงต้องอินทรีทองบริษัท ที โอ เอ Paint ประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายสีซุปเปอร์เทคสีอะคริลิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สินค้าคุณภาพจาก ที โอ เอ รถกระบะ Ford Ranger รถกระบะนิรภัยคันแรกของไทยเสริมเกาหลีตังกุยจับบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัดบริษัทบัวทองพระบริจำกัดมีบ้านให้เลือกมากกว่าห้าสิบโครงการมั่นใจในคุณภาพและราคา
เมื่อสักครู่นี้สายรุ้งดูอาการคู่ต่อสู้ก่อนนะครับเห็นจังหวะเด้งเชือก และไม่เป็นอะไรมากนะครับก็ยังไม่กล้าผลีผลามนะครับจังหวะนี้ศีรษะชนกันครับกรรมการต้องเตือน ให้เพิ่มความระมัดระวังยิ่งขึ้นนะครับ กลับมาเล่นนอกครับ ใช้การกระแทกยับและยิงด้วยซ้ายครับ เป็นมวยซ้ายทั้งคู่นะครับสายรุ้งเรานั้นดูได้เปรียบรูปร่างนะครับพอยัดขวาขวาขวา ออกหลายๆหมัดครับและยิงซ้าย ลุกไล่แล้วครับนี่เป็นจังหวะอีกชุดหนึ่งของสายรุ้งอ่าสายตาดีครับดง หลบพ้นครับ สาเลสนั้นก็ชกในเกมรับเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าไม่มีจังหวะแล้วก็ยังไม่ออกหมัดเหมือนกันสายรุ้งทำแล้วถอยครับเอาแล้วครับสายรุ้งเล่นฝีมือบ้าง
ก็ยังถือว่า ชกค่อนข้างสบายครับเลือกเป้าชก โชว์สเต็ปโชว์ลีลาให้เห็นครับ ว่ายังเอาดีได้ในเชิงมวยสากล ให้มีจังหวะดีๆครับสร้างดีๆสายรุ้งนั้นเป็นมวยที่มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างครับพร้อมที่จะกลับมาดังได้ดีได้ ดูครับจังหวะการออกหมัดนั้นออกได้เป็นชุด น้ำหนักหมัดใช้ได้ เสริมความแข็งแกร่งครับแล้วก็ ประสบการณ์สปีดหมัด ความคมครับ ก็นิดๆหน่อยๆครับเสริมแล้วเขาจะกลับมาดังได้ดังได้ดีกว่าเดิมด้วย
ต้องจับตาครับสำหรับสายรุ้งนะครับ กลับมาภาคนี้ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ครับคราวที่แล้ว หนึ่งร้อยแปด ปอนด์นั้นลดน้ำหนักมากครับเลยโดนเฮซุชองน็อกไปนะครับตอนนั้นอายุยังน้อยด้วยแต่ตอนนี้นี่วัยกำลังพอดีครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี่ถือว่าเป็นวัยที่น่าจะกลับมารุ่งได้แล้วก็เป็นวัยที่กำลัง top นะครับ top form เลย การได้อุ่นเครื่องบ่อยๆนะครับก็คงจะได้ช่วยสายรุ้งให้ เรียกว่าทุกอย่างเข้าที่นะครับแล้วก็คอยดูครับว่าจะสายรุ้งจะชิงแชมป์สถาบันไหนนะครับในเครือของก่อเกตกรุ๊ปที่จะสนับสนุนเนี่ยติดตามกันได้ครับวันนี้เรามาดูการอุ่นเครื่องของสายรุ้งครับ ให้ดูกันเต็มๆจัดๆครับวันนี้
ก็ถือว่าชกกันหกยกนั้นถือคุ้มเลยครับ เจอกับนักมวยที่เหนียวแน่นทนทาน แล้วยืนระยะได้ดีครับ
ดูภาพช้าครับการชกใน ยกที่ห้านะครับ สายรุ้งวันนี้โชว์สเต็ปการออกหมัดนะครับตัดขวาชายโครงครับแล้วซ้ายขึ้นบน ถือว่าวันนี้ภาพรวมนะครับการชกห้ายกที่ผ่านมาครับโชว์ได้สวยนะครับ แล้วก็ได้ประโยชน์ครับในการอุ่นเครื่องไฟนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งซาเลสครับนักชกจากฟิลิปปินส์นั้น ถือว่าวันนี้มาดีด้วยนะครับมาสู้ทำให้เกมการชกนั้นสนุกครับ
ครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ครับเปิดตัวใหม่ซาวน่านวดแผนโบราณสปาฟิตเนสจุดรวมของคนมีรสนิยมครับย่านรัตนาธิเบศร์พบกับความบันเทิงทุกรูปแบบที่ปอกุ้งเผารัตนาธิเบศร์ ติดต่อครับ ศูนย์ สอง เก้า หก ห้า สี่ ห้า สาม ห้า แล้วก็ในวันที่ สิบแปด มีนาคมฉลองครบรอบ สิบหก ปีปอสืบสานตำนานเพลงเพื่อชีวิตปอกุ้งเผารัชดาพบกับคอนเสิร์ตรวมพลคนเพื่อชีวิตแอดคาราบาวและศิลปินรับเชิญมากมายติดต่อสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สอง สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า หก สี่ หก ห้า ห้า หนึ่ง เจ็ด และก็ท่านที่โทรไปเบอร์นี้ครับ เตรียมนะครับท่านจะได้รับบัตรชมคาบาเร่ฟรี ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ แล้วก็ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ครับพบกับคอนเสิร์ตมาลีหัวหน้าที่ปอกุ้งเผาหลักสี่ วันที่ สอง มีนาคมครับคอนเสิร์ตแท็กซี่ที่ปอกุ้งเผาปิ่นเกล้าแล้วก็วันที่ หก มีนาคมก็นุยอำพลลำพูนครับ ร็อกไมโคร สิบเอ็ด มีนาคมครับคอนเสิร์ตฮิวโก้ที่กาญจนาภิเษกตากสินและก็ ยี่สิบ มีนาเป็นคอนเสิร์ตเดวิดขี่หลังควายที่ปอกุ้งเผาพระอาราม
ชมกันต่อครับสายรุ้งกับมาร์ค แอนโทนี ซาเลสครับ มาช่วงปลายๆของการชกแล้วนะครับ ตอนนี้สายรุ้งก็ได้ทดสอบร่างกายเต็มที่นะครับชกไปถึงหกยกแล้วนะครับ ไปดูพละกำลังการยืนระยะครับ แหมชกในรัดกุมนะตอนนี้ ค่อยๆยับขวาครับเล็มไปครับทางด้านซาเลสก็เดินเข้าหา ตอนนี้ครับแหมโชว์ครับเบิ้ลหมัดครับ เบิ้ลทีเดียวสองหมัดออกขวาซ้ายยังมีครับอัปเปอร์คัต
ก็ถือว่าวันนี้สายรุ้งครับได้เคลื่อนไหวอย่างเต็มที่ แล้วก็เป็นการเคลื่อนไหวที่ต้องยอมรับครับว่า เจอกับนักมวยที่แข็งแกร่งทนทานนะครับ แม้ว่าเชิงชกนั้นอาจจะไม่เก่งสักเท่าไหร่แต่ว่าความทนทานต้องยอมรับ โดนแล้วไม่มีลงเลยครับโดนแล้วสู้โดนแล้วเดิน เป็นช่วงใกล้หมดยกสุดท้ายแล้วครับ
คิดว่าการชกนั้นคงไม่เป็นปัญหาแล้วครับเพราะว่าคะแนน ทุกยกที่ผ่านมันสายรุ้งดูจะได้เปรียบนะครับ
พักกันสักครู่ ครับกลับมาที่เวทีมวยชั่วคราวศูนย์เฉลิมพระเกียรติบางมดทุ่งครุครับในงานทุ่งครุเกษตรแฟร์และก็ผู้ชนะครับ สายรุ้งปัฐวิกรณ์ยิมครับ ตอนนี้ก็รับรางวัลครับจากคุณบุญเอกเนียนนาสกุลครับเจ้าของศักดิ์สิทธิ์ภัตตาคารศักดิ์สิทธิ์อัลลอย และก็ศักดิ์สิทธิ์ภัตตาคารคาราโอเกะ คุณประสานบุญไพศาลนี่เราครับเฮียกุยเจ้าของครัวแสวงซีฟู้ดที่กินที่เที่ยวที่เดียวถูกและอร่อยกว่าบางขุนเทียนมอดบาทรับประทานอาหารครับ คุณสวิทย์เอื้อบุญยนันท์ครับยาดองเหล้าเสือสิบเอ็ดตัวมีมานานกว่าห้าสิบปีคุณเสริมพลสุนันทการกิจดิงโก้ครับ แล้วก็ปอกุ้งเผาทับหลักสี่รัชดารวมกับทอดรถยนต์เซฟแอนด์สปีด แล้วก็มีคุณ อ้าวครับมาแล้วครับไหนๆมาแล้วก็มอบกันให้หมด ครับเดี๋ยวเราพักกันอีกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ